สวัสดีครับใหม่เองนะครับก็วันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่มอสโกนะฮะซึ่งที่ใหม่มาเนี่ยก็คืออยู่ตรงแถวห้างกรุงนะครับก็มีข้อแนะนำนะครับมาฝากสำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับแล้วไม่อยากจะโดนหลอกหรือว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นแบบแก๊งมิจฉาชีพอะเนาะที่เขาจะแบบไถตังเรานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใหม่โดนมาแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์นะครับก็คือข้างหลังเนี่ยเพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะคือเขาก็จะมีแบบนกหลายๆตัวนะครับให้เราเนี่ยได้เข้าไปถ่ายรูปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเราสามารถถ่ายรูปฟรีได้แต่ว่าพอเวลาเอานกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีการจัดท่าให้เราเอานกมาเกาะแล้วก็ถ่ายรูปให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยซึ่งเขาก็บอกว่าเอออะถ่ายรูปฟรีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปฏิเสธคือในเคสของใหม่ก็คือปฏิเสธว่าไม่เอาไม่เอา no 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 อยู่ดีๆเขาก็เอานกเนี่ยมาเกาะที่มือของเราเลยซึ่งเราก็แบบเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย ค่อยๆเอานกแบบปล่อยซึ่งเราก็อะอยากจะไปแล้วเราก็จะโยนพอโยนเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าคุณโยนนกเนี่ยคุณจะเสียตังค์ก็แบบอะงงเลยแล้วทีนี้ใหม่ก็เลยถามเขาว่าอะเท่าไรเขาก็เลยบอกว่า 3,000 รูเบิลหรือว่าประมาณ 1,500 บาทไทยซึ่งแบบโอ้โฮแค่โยนนกแค่นี้อะ 1,500 บาทคือแบบอื้อฮือเรามาเที่ยวอะเนาะเราก็อยากจะมาเที่ยวแบบว่าสบายใจแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้มันก็รู้สึกแบบรู้สึก fail เราก็เลยแบบอะถามเขาว่าลดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอะหลังจากที่พอเราโยนนกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีขบวนการของเขาเลยนะแบบมาล้อมตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับทำเป็นขบวนการนะครับเข้ามาแบบ คล้ายๆข่มขู่นะครับซึ่งก็จะมีแบบเฮ้ยควักออกมาจากเสื้อด้วยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถามเขาว่าเออลดได้เท่าไรเขาบอกว่า ได้1,000เขาก็ต่อ1,500อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเราไม่มีเงินเราให้แค่1,000อะไรเงี้ยเราก็เลยจ่ายไปซึ่งพอจ่ายไปแล้วก็รู้สึกแบบ ถือว่าทำบุญแต่ว่าก็ฝากสำหรับคนไทยด้วยละกันนะฮะใครที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากกระเป๋าหรือว่า ของแบรนด์เนมของมีค่าแล้วเนี่ยเก็บเอาไว้ก็เนี่ยแหละฮะแก๊งมิจฉาชีพก็ระวังด้วยใครเจอนกแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเข้าใกล้เลยนะฮะโน่นเลยไปดูนกพิราบบ้านเราโน่นนะฮะน่ารักกว่าอีกนะครับก็ฝากไปด้วยละกันนะฮะ